กระเพาะปลาครับ เสร็จแล้วอุ่นเสร็จแล้วกินร้อนๆสดร้อนๆโล่งคอ ชื่นใจสะใจ มีกากหมูด้วย กากหมู กรอบ ร้อนว่าลวกคอ อร่อย ร้อน <laughs> ลวกคอโอ้ยร้อนคอเลยคดี สดร้อนๆลวกคอดีจังเลย